มาล้างสตอเบอรี่กันนะคะ
มาละเวยมาละวามาละเวยมาละวา Pameaw มากับลุงมีเอาสิ่งดีๆมาให้ดู อยู่ยังไทยอยู่ยังไทยในสวีเดน อยากรู้ว่าเราเป็นอยู่อย่างไร เชิญเข้ามาชมไลฟ์สไตล์แบบไทยๆ กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ
เก็บนะคะ จะเก็บพรุ่งนี้แต่ว่าฝนตก แล้วถ้าไม่เก็บวันนี้ คืนนี้ต้องเรียบร้อยแน่ๆเลย เรียบร้อยหอยทากมากินก่อนเจ้าของแล้วนะคะ ปลูกก็ไม่ได้ปลูกนะคะ สองตัวเลยค่ะ ตัวเล็กด้วยนี่ ไม่ใช่อยากจะเก็บก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าไม่เก็บมันก็เอาไปหมด เราต้องเก็บก่อน นี่นะคะ ลูกชายบอกว่าแม่แม่ไปเก็บเลย ถ้าแม่ไม่เก็บนะ เดี๋ยวแม่จะไม่ได้กิน เวลาฝนตกนะคะ จะมาทันทีเลยค่ะ หอยทากนะคะ กำลังสุกแล้ว ใช้ได้แล้วสองลูกนั้น นี่ว้าวสองลูกนี้สวยมากเลยค่ะ เก็บจากนี่ไปนะ โอ้ยแล้วดูดิ นกมาเอาไปกินอุ้ยเสียดาย เก็บเลยนะคะ นี่ เอาไปก่อน อันนี้แดงแดงเลยค่ะ โอ้ยงึดหลายงึดหลาย ไอ้นกมันมากิน อู้ลูกใหญ่เลย ว้าว อันนี้แดงแดง ต้องค่อยๆแหวกนะคะ มันมีตำแยด้วย โอ้ยตำแยถ้าโดนแล้วก็คันคัน อู้ลูกนี้ก็แดงเมื่อเริ่มเลย นี่ได้เยอะแล้วค่ะ เก็บไปก่อนดีกว่า เก็บไปก่อนดีกว่ามันกินหมดเนาะ เราได้กินบ้างก็ยังดี ปลูกแล้ว นี่ลูกนี้สวยมากเลยค่ะ อุ้ยลูกนี้ก็สวย นี่ได้เยอะแล้ว แดงแดงแอมเธอแดงแดง